สวัสดีครับ วันนี้จะมาใช้แบงค์กันลองยิงส้มโอนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนนั้นเนี่ยผมยิงแตงโมนะครับ ซึ่งมีคนมาคอมเมนต์ว่า แตงโมเนี่ย มันบางนะครับอ่ามันมันแบบเปราะบางนะครับ ซึ่งเอาอะไรแหลมๆมาแทงก็แตกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า วันนี้จะลองยิงกับส้มโอ เพราะว่าเขาบอกว่าให้ลองยิงกับส้มโอนะครับ เดี๋ยวจะมาลองยิง ซึ่งส้มโอเนี่ย มันก็ไม่ได้เปลือกหนามากกว่าแตงโมหรอกนะครับ แต่ว่ามันมีความเหนียวนะ มันเหนียวกว่านะครับ มาดูซิจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมยิงแตงโมก็ลองไปย้อนดูได้นะครับ อ่ะ มาลองเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ก็นี่ให้ดูแบงค์กันก่อนอีกเหมือนเดิม นะครับ ลำกล้องนะครับนะมีเหล็กกั้นแบบนี้นะครับ ซึ่ง กระสุนก็จะเป็นแบบนี้นะ จุกเขียวนี่คือ ที่เขาปิดดินปืนไว้เฉยนะครับ ไม่ใช่หัวกระสุนนะ ก็คือไอเหล็กตัวเนี้ยจะช่วยกรองไม่ให้เศษเขียวๆตรงเนี้ยออกมาทำอันตรายเวลาเรายิงเล่นนะครับ ไม่ให้มันโดนคนหรือโดนอะไรนั่นนั่นเองนะฮะ ทีนี้ พอเราเอามายิงกับส้มโอเนี่ยจะเป็นยังไงนะหลังจากที่แตงโมก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นในคลิปนั้นนะครับ มาลองยิงกันเลยครับ จะยิงแบบ จ่อๆแบบนี้เลยนะ ซึ่ง ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับอ่ะ ก็จริงๆก็ควรจะมีอุปอุปกรณ์ป้องกันนะครับ อ่ะลองเลย ระยะประชิด โอ้ ปลอกกระสุนผมหายไปไหนเอ่ยลืม เดี๋ยวนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ปลอกกระสุน ไม่ได้มองเลยนะฮะจริงๆอยากจะเก็บไว้ด้วยนะครับ อ่ะ โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงนะฮะ
เอาส้มโอมาดูก่อนไหม
ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูปืนก่อนมันมันเปียกหมดเลยนะฮะ อ่ะปืนเคลียร์ นะครับดูดูส้มโอเลย นะครับโอ้โหสภาพดู เห็นนี่ไหม ว้าว ดูดิโอ้ ควันก็เป็นควันกลิ่นกึ่งดินปืนกึ่ง ผสมกับ ความเป็นส้มโอเลมอนนิดนึงนิดนึงนะฮะ มาดูสภาพสิ ก็ถามว่า แตก เหมือนแตงโมไหม ผมรู้สึกว่ามันแตกลึกเข้าไปเหมือนแตงโมเลยนะแต่ว่ามันมีความเหนียวอย่างที่บอกนะครับมันก็เลยยังคงสภาพอยู่นะครับนะว่าแกะดูข้างในว่ามันลึกแค่ไหนนะฮะ อ่ะโอ้นี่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  นี่คือเศษสะเก็ดเขียวๆที่ผมบอกนะเห็นไหม นะครับ ถึงจะมีเหล็กกั้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่เล็ดลอดออกมาได้นะ ดูนี่เห็นไหมมันทะลุเข้าไปเห็นไหม รอยดำๆน้ำลายแตก นะฮะ อ่ะ ดูดู นี่นะครับ มันก็เข้าไปลึกไปลึกพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วแหย่ดูนะครับ ประมาณสองข้อนิ้วนะ ประมาณสองข้อนิ้วที่ นิ้วจิ้มลงไปได้แบบไม่ต้องไม่ต้องดันนะครับประมาณสองข้อนิ้วนะฮะ ซึ่ง นะ ก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับ โอ้ควันยังมีอยู่เลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ควันไม่ใช่ควัน <laughs> คือไอ้น้ำไอ้นี่ที่มัน ออกมาจากเปลือกนะฮะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ใครที่อยากจะลองดูแบงก์กัน ยิงกับอะไรนะครับอยากจะเห็นก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถาม หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องSABAI GUNแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่เราอัปเดตด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ